ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่าที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีโอ้โหงูหลามะเขมือบ หมาไปทั้งหมดเนี่ย8ตัวขย้อนออกมา3ตัว นี่กินจุมาก ตำรวจสภ.พระพุทธบาทได้ไปตรวจสอบภายในถ้ำหลวงพ่อทรัพย์อยู่ที่วัดทรัพย์ชะอมอำเภอพระพุทธบาทเจองูหลามตัวใหญ่นอนพุงกลางอยู่ขดตัวอยู่ที่ซอกถ้ำ แล้วก็ใช้อุปกรณ์จับงูเนี่ยลากมันออกมานี่ฮะจังหวะนั้นเองคุณผู้ชมครับงูมันขย้อน ออกมาเนี่ย หมา3ตัวเนี่ยขย้อนออกมาจากท้องนะฮะโอ้โหนี่ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเลยนะครับนี่นะครับขย้อนออกมา หมา3ตัวเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเป็นลูกหมาอายุประมาณสัก 2-3 เดือนที่แม่หมาคลอดลูกตกลูกอยู่ภายในวัด แล้วเห็นบอกว่าแม่หมาเนี่ยตกลูกมาทั้งหมด8ตัว หมามันหายไปทั้งหมด8ตัวเลยคุณผู้ชมฮะทั้งคอกเลยนะ ที่ตกลูกออกมาเนี่ย ไม่รู้ว่าไอ้5ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยหายไปไหนแต่ว่าวันนี้ที่จับงูหลามได้เนี่ยมันขย้อนออกมาโชว์ใน3ตัวคาดว่าไอ้5ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะโดนงูตัวนี้เนี่ยกินไปหมดแล้วนี่ฮะ3ตัวเอาเดี๋ยวเราไปฟังชาวบ้านหน่อยบอกโอ้โหไม่เคยเจองูตัวใหญ่เท่านี้
ก็เขาบอกว่าเจองูก็พี่ก็เข้าไปเลยไปดูเลย
เออ แล้วมันเป็นยัง
ตอนแรกอะมันหันหน้ามาทางนี้พอนะมันจะฉกเราอะ
อ๋อเคยเห็นใหญ่ไหม
ไม่เคยเห็นใหญ่อย่างนี้สักทีเลย
เหรอ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
จ้ะ
อืมแล้วทำไมพุงมันกลางๆอ่ะ
มามันกินลูกหมาไป8 ตัว
เหรอ
2 เดือนนะคะ
อ๋อลูกหมาประมาณ2 เดือน
ค่ะ
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดรอดไปได้มันคงจะแบบอยู่กันไม่เป็นสุขกันดูแล้วอะนะ
นี่นะเขาบอกว่าเนี่ยไอ้งูตัวนี้เนี่ยงูหลามเนี่ยนะมันอยู่ในถ้ำของวัดเนี่ย ความยาวเบื้องต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า3เมตร ตอนที่เขาจับออกมานี่งูมันจะหนีมันหนีไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งกินลูกหมาไป3ตัวมันก็ต้องนอนรอย่อย แล้วก็พอมันจะหนีเนี่ยมันก็ต้องขย้อนสิ่งที่มันกินออกมาก่อนปรากฏโอ้โหเนี่ย โอ้3ตัวอยู่ในท้อง นี่นะครับ